สวัสดีครับ TinzShop ครับ วันนี้เรามี MOBAPad M6HD Black Version มาแล้ว ในที่สุดแอดก็ได้มาสักทีฮ่าชาวบ้านเขาได้ไปถึงไหนแล้ว มันเป็น SplitPad third party ที่ดีที่สุดในปีนี้นั่นเองฮ่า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 กีด คือมันก็เหมือนสีขาวสีชมพูแหละนะ แต่ว่ามันเป็นสีดำไง <laughs> มันบอยสุดๆเลย แอดชอบสีดำเพราะว่าสีขาวเนี่ยขี้มือติดแล้วขี้เหร่เดะมากๆ <laughs> เริ่มเริ่มเป็นสีเหลืองแล้ว เพราะว่าเราเวลาเราเล่นนานๆน่ะ มันก็จะมีเหงื่อใช่ไหมเออ ก็จะติด อืมโอเค โอ้โห งามมาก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  งามสุดๆเลย สีดำอ่ะ แล้วก็มีกรอบ มีกรอบสีขาวให้สองอัน อ่า เป็นกรอบ อ๋อ มีแหวนให้เปลี่ยนด้วย ใช้แปดเหลี่ยมนะ เขาก็แถมแหวนกลมมา เออเออ ดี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 น่ารักดี น่ารักดี โห พอมันเป็นสีดำแล้วมันงามอ่ะเนาะ อืม จอย สีดำ มาแล้วเราก็ถอดสีขาวออกเลยนะ เพราะว่าเราอยากใช้สีดำนั่นเอง อุ้ย อุ้ย แน่นเปรี้ย ว้าหล่อสุดๆ โอ้ สีดำมันดูดีจังเลยนะ แล้วก็กรอบมันก็เปลี่ยนง่ายๆแบบนี้เหมือนเดิมโดยการดึงขึ้นมา แล้วเราก็เอากรอบสีขาวมาใส่ให้มันดำ <laughs> เอ้ยหล่อ อนาล็อกก็เป็น Hall Effect อยู่แล้ว ปุ่มเป็น mechanic ทั้งหมดนะอ้าวเฮ้ย ปุ่ม เดี๋ยวนะ ปุ่มไหนต่อยหนักเนี่ย <laughs> ขอตั้งปุ่มแป๊บนึง อะไรคิด อะไรกันครับเนี่ย เอื้อ กู <laughs> เกือบเน่า <laughs> เฮ้ย จอยสีดำมันดูดีจังเลยแล้วสั่นละเอียดละเอียดคึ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 ด Omron Mechanic button เฮ้ย ทำไมบังก้าจับไม่ได้ล่ะ อ้าว อะไรครับเนี่ย เออ ปุ่มข้างหลังอีก ไม่ตั้งเลย ตั้งไงเนี่ยลืมละ เราลืมว่าเราจะต้องตั้งปุ่มยังไง อือแคมี่ เฮือ เฮือ ฮ่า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 เฮ้ย กดง่ายมาก คือ MOBAPad มันเนียนอยู่แล้วนะ พอมันเป็นสีดำแล้วมันดูดีอ่ะ เอาเอาไป เอาสีดำสีดำ โอ้หล่อเข้มเข้มเข้ม ในที่สุดแอดก็จะไม่กลัวเลอะขี้มืออีกแล้ว เอ้ย เอื้อ เอ้า เวน รีบตาย อืม เย่ เดี๋ยวนะ MOBAPad มันตั้งปุ่มยังไงวะเนี่ย ลืม ดูคู่มือก่อน <laughs> ไหน มันเป็นจอยนี้เราก็ถอดออกมาเลยอะ แล้วก็ ต่อ dock ดีกว่า เสียบ dock ไปดีกว่า ง่ายหน่อย ตืดึงตืดึง โอเค แล้วถ้าเราไม่รู้ว่า มันใช้ยังไงเราก็เปิดคู่มือ <laughs> ปะโทก็แค่นั้น อ่า macro auto loop turbo function มี เอ็น เอฟ ซี นะ ตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี อยู่ตรงนี้เอา Amiibo มาวางสแกนได้นะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นตัว HD คือตัวท็อปสุดของ MOBA เขา Macro Setup กดปุ่มเฟือง สาม วิ หนึ่ง สอง สาม ไฟขาวติด ปุ่มที่จะใช้แล้วปุ่มด้านหลัง อ่ะ มันก็จะดับไป อันนี้ก็เหมือนกัน กดค้าง สีขาวติด ปุ่มที่จะใช้ ปุ่มด้านหลัง โอเค เสร็จ อันนี้คือ map ปุ่ม พอเรากดด้านหลัง อ่า ฮึด ฮึด จะจับได้ไหมเนี่ย ฮึด ฮึด โอ้โห จอยอย่างดี <laughs> ควงสองรอบทีเดียวติดนะ อืม ดีงาม ตอนนี้ปีนี้ก็ยกให้ MOBA ไปก่อน <laughs> เพราะว่า แอดว่ามันดีสุดใน การเสียบถือเล่นแล้วเพราะมันอวบ แล้ว Analog Hall Effect Trigger Hall Effect ปุ่มก็เป็น Omron Mechanic เฮือโดน โอเค จอยสั่นแบบ HD Rumble อืมอืมมี เอ็น เอฟ ซี เอียงจอยได้อ่า แล้วก็เชื่อมผ่านแอปได้นะ เชื่อมผ่านมือถือไปอัปดงอัปเดตเฟิร์มแวร์ของตัวจอยได้ด้วยนะ มันเป็นจอยที่ถือเล่นดีที่สุดในปีนี้ แอดฟันธง <laughs> ไปฟันทำไม <laughs> โอเค สนใจซื้อได้เลยจ้ะ TinzShop จ้า MOBAPad M6HD สีดำ Black Edition หล่อเข้ม ไม่ติดขี้มืออีกต่อไป ฮ่าฮ่า อ่า ดูดิ เหมือนจะเล่นเก่งขึ้นเลยอ่ะ <laughs> ซื้อได้เลยจ้ะ TinzShop จ้ะ